ไปดูกันต่อครับคนร้ายบุกกลางดึกเลยครับบุกไปที่วัดไปขโมยเงินในตู้บริจาคครับทำมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ครั้งนี้หลวงพ่อท่านบอกว่าเจอตอนตีสองลงมาแล้วถามว่าเอ๊ะมาทำอะไรตอนตีสองปรากฏว่าคนร้ายบอกว่าเอาดอกไม้มาถวายพระครับแล้วจากนั้นก็เดินหนีไปท่านเจ้าวาดบอกไม่ไหวแล้วครับตรงนี้ต้องมีการแจ้งความนะครับเพราะว่าทำมาหลายต่อหลายครั้งให้โอกาสแล้วก็ไม่สำนึกผิดนะครับ นี่ครับกล้องวงจรปิดของวัดกุมพินบรรพตนะครับหรือว่าวัดเขาเขตที่อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลบันทึกภาพคนร้ายวัยรุ่นเนี่ยนะครับเข้ามาย่องๆแบบนี้นะครับ เข้ามาที่ศาลาการประเรียนประมาณช่วงตีสอง ตะเวนงัดตู้บริจาคภายในวัด แล้วก็เดินจากไปครับ แต่ทั้งช่วงเช้าเนี่ยพระครูสุนทรสิริสารเจ้าวาดวัดพาผู้สื่อข่าวไปดูในศาลาการประเรียนพบว่าตู้บริจาคครับมีร่องรอยการงัดแงะทิ้งเหรียญบาทเหรียญ5ไว้ไม่เกิน20 บาทครับ
ค่ะ
เอาไว้ให้ดูต่างหน้านอกนั้นเอาไปหมดครับ ตู้บริจาคนี้นะครับเป็นตู้ที่ประชาชนในพื้นที่และต่างจังหวัดเนี่ยเดินทางมาทำบุญเอาไว้เป็นค่าน้ำค่าไฟของวัดนั่นเองนะครับเจ้าวาดบอกว่าเวลาประมาณตีสองเนี่ยท่านได้ยินเสียงหมาเห่า ดังผิดปกติครับก็เลยไปดูที่กล้องวงจรปิดปรากฏว่าเจอผู้ก่อเหตุเดินเข้าไปในศาลาการประเรียนแบบที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยครับคุณผู้ชมครับไปขโมยเงินในตู้บริจาคซึ่งมีอยู่ไม่กี่ร้อยบาท ท่านเจ้าวาดจึงเดินออกมาจากกุฏิแล้วก็เข้าไปสอบถามโยมมาทำอะไร ก่อนที่คนร้ายจะบอกว่าเอาดอกไม้มาถวายพระ
ครับ
แล้วจากนั้นก็เดินจากไป
กลางดึกเนี่ยนะฮะ
ตีสองนี่นะ
ตีสอง
มาถวายพระตีสองเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้ววัดก็ปิดแล้วด้วยนะคะเดินเข้ามาด้อมๆมองๆแบบนี้ท่าทางไม่น่าจะมาดีอ่ะ
เนี่ยฮะ ใช่ครับ นะฮะมาตอนเช้าได้
ค่ะ
มาถวายดอกไม้เนี่ยเจ้าอาวาสก็บอกว่าสำหรับโยมที่มาขโมยเนี่ยนะครับเคยเข้ามาวัดหลายครั้งแล้วแล้วก็มันงัดแงะตู้บริจาคนับไปนับมาได้กว่า10 ครั้งนะครับเงินที่ได้ไปแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้มากอะไรหรอกครับก็เลยไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีก่อนหน้านี้เพราะว่าถือว่าเป็นการให้โอกาสกับตัวด้วยแต่ว่ากล่าวตักเตือนไปก็หลายครั้งหลายหนแล้วไม่ปรับปรุงตัวครับครั้งนี้ท่านเจ้าวาดบอกว่าไม่ไหวและเอาตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีครับ
เขามาขอตังค์ก่อน ขับรถมาในวัด
อืม
ญาติโยมก็ยังสวดมนต์ยังไม่ได้กลับเลย
อืม
เสร็จแล้วก็มาขอตังค์100บอกว่าขอกินข้าวขอใส่น้ำมัน
อืม
ก็ให้ตังค์ไป100ทีนี้ก็ตีสอง 15มาอีกรอบนึง จอดรถไว้หน้าวัดแล้วก็เดินเข้ามา
อืม
เห็นหมาเห่าผิดสังเกตก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดู เสร็จแล้วเขาก็เข้าไปในศาลา
แล้วจะไปถามไหมครับว่าเขามาทำอะไร
ทีนี้พอเขาจะกลับออกไปก็เลยเปิดประตูออกไปถามว่ามาทำอะไร เขาก็บอกว่าเอาดอกไม้มาถวายพระ
เนี่ยแหละครับท่านเจ้าอาวาส เล่าให้ฟังในคืนวันเกิดเหตุเลย
ครับ
หมาเห่าเยอะนะครับหมาเห่าเสียงดังตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูท่านเจ้าอาวาสบอกว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งก็เลยเฝ้าที่กล้องวงจรปิดเนี่ยแหละครับตื่นมาไปเปิดดูก่อน นะครับล่าสุดครับตำรวจรู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีฐานลักทรัพย์ในวัดหรือว่าสำนักสงฆ์สถานอันเป็นที่เคารพในศาสนายามวิกาลครับ โทษเนี่ยหนักทีเดียวครับจำคุก 5-15 ปีปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 30,000 บาทอันนี้เป็นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 335 วรรค 2 นะครับ
ก็เตือนก็แล้วนะคะ ก็ไม่ปรับตัวสักที สุดท้ายก็ต้องเจอกฎหมายเนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับ